อ่า เอาตั้งใจโลก
ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ย้านน้องอา
ปาดที่เสื้อหยิบซีมาแล้วแล้วนะจ๊ะพูดแท้พูดว่าพูดแรกแม่
ยแน่เด้อ หยุดนอกใจเถอะ หยิกใจอย่าเผล
พ่อเบาน้ำแบบนี้บ่นะ
อไปต่อ
หยิบซีมาแล้วนะจ๊ะป้า
กับน้องให้พอ
ไม่แต่ดนตรีมันเพราะ
บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮับบ่ได้กับหนุ่มเมียเผลอ อายฟ้าวกลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน เป็นห่วง
มันมีคลื่นอยู่บ่ ฮะ เอาหมอลำดูเอาหมอลำหมอลำหมอลำ
หมอลำ
เกินหมอลำดิ
เกินหมอลำ
เกินหมอลำ
โอเค
คือหนาแท้
ละอายเอ๋
คือหนาแท้ผู้ใดมาจาก มาจากไหน
ย น้องนี้ฮักเล่นเล่นบ่เป็นได้
คือหนา
อายอย่าหวานคารมมา
พ่ออยากฟังบท พ่อจังหยิบจากเด็ก
หยอกกา ย ลายานแต่หวานปากงอ นั่นมาล่อ ให้หมด ตาย
โอ้ได้
เลิศจัง
ได้ปะ
เสียงเบาไปนิดนึง
เออ อันนี้เป็นหลานสาวพี่จอนนี่มือปราบเลยเนี่ย
โอ้
หลานสาวพี่จอนนี่
อีลีเนี่ย
แม่นค่ะ
เอาใครมีคลื่นอะไรเนี่ยพ่อทำไมโทรศัพท์พ่อไม่มีคลื่น
มีอยู่ครับ มีไวไฟโรงเรียน
โอ้ บอกเพิ่นอยากฟังเพลงเจ้าของนี่เพิ่นท่านได้ฟัง
เอ๊ะใส่ได้อยู่จ้ะเอาฟังเบิด
สิเปิดให้ฟังฟัง
ฟังแต่ทีเชอร์
บอกนี่ไหมเตรียมเพลงนี่ไหมโอ้มาแล้ว
เฮ้ยหลานมานั่งพี่
นั่ง
นั่งเล่นก่อน
นะ
เดี๋ยว ว้าวมาแล้ว
โอ้
มาแล้ว
เห็นแล้วใจตื่นเต้นหลาย
มา
เอามาได้ฟัง
มันเสียงดีเด้เพลงนี้มันเสียงดีครับเด้อยู่ในห้องอัดสั้นๆจะน้อยแต่ว่าพอไป edit เสียงมานี่แบบ
มาเลย มาดังๆเลย
พร้อมยัง
พร้อมนะจ้า
ห้าสี่สามสองไป กูห้องยังวะ บ่เข้าใจกัน มาแรงว่ามีเสียงมานี่คือเอาเพลงมาเจอยังขี่นี่
ว้า
ได้ เปรี้ยวกัน
พอใจหลาย
วันอยู่บ่ ฟังเพลงของ คิดน้ำเจ้า ไป
ไม่ก็มวนแท้
ยอมอย่างพ้องกับเป็น มีเด็กน้อยอยากฟังเพลงเจ้าของเพลงผู้เบาคนแรกเลยให้เพิ่นฟังฟังแล้วเพิ่นเอากัน
เลพันมาออกโตกับไอมีคนไม่แบบบ่เงิดกันทัก
เพลงเพิ่นให้ฟัง สอนเสียงเจ้าของหลาย
กะแซวดี
ที่ว่าเจ้าของ
ง่ายทองฟังงาง
เงือดไหล
บ้านผู้กองนานหมอลำ
สอนเจ้าของ
เอาตีนยำอุ่นบ่ยังมองดี
โอ้โหเนาะเพิ่นเนาะ เอ้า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 
บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเห็นกันทักโพดอายก็ได้หักน้องน้องสามเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้อบัดนี้
เจ้าของ ที่ว่าเจ้าของครับ
พ่อโจ
ผู้บ่าวคนแรกวันที่สามสิบเอ้ยเก่าบ่เศร้าแช่แต่
เออน่ะ
เตรียมถล่มแช่น้ำกัน ตำนี่ได้ไปกินยากไร
นี่พ่อเพลงผ่อนมันสโลว์ละมวนเนี่ย
มวน มวน
มวนอีหลีแม่
มวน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  เอาพอฟัง
เอาฝากฝากตัวฝาก เอฟ ซี ตัวบัดนี้
สามสิบ เก้าโมงเช้า
อีลาบอกว่าม่วนอ่ะบอกฝาก เอฟ ซี อีลาตัวบัดนี้ วันที่สามสิบครับเก้าโมงเช้า
โอ้ ครับโอ้ขอบคุณคุณแม่ครับครับ ข่อยคือว่ามีแม่หักน้ำมูว่ะ
เอาแม่สอนพ่อสวัสดีครับ
ผมยิงพ่อคือว่ามีพ่อหักน้ำมูแม่หักน้ำมู
เอามาจะได้หรอมันมามาไกลๆได้นี่
ครับขอบคุณคุณแม่ครับ
คือว่าถ่าวันที่ห้า
แม่กินเลยได้พ่อแม่ บ่
วันที่ วันที่ห้าบ้านเฮามาหลายวันที่ห้า ที่ วันที่ห้านะจ๊ะวันที่ห้านะจ๊ะโกสุมค่ะ
ขอบคุณนะแม่เด้อ
เจ้าบางอย่างบ้านนี้แซ่บๆว่ะเคยกินบ่บางอย่าง
กินกินแล้วนี่มาหั่นบักคักบ่เคย
ป้านี่ไหม
เกิดมาบ่เคยกินจักเทีย
มึงยังเคยกินบ่ลูก
ไม่งี้ผากว่าเกิดมาบ่เคยกินจักเทีย
แซ่บบ่วันนี้
แซ่บเลย
มันมีทางนี้บ่
ว่าปลานี่มันแซ่บมันเป็นปลาดิ
นี่อยู่ข้าง ห้านนี่
แต่ปลานี้หนูเคยกินไหม เอ้ยบ่ได้ยินอย่างเลยบ่นี่
กินไหมหมกยางกินไหม
เอาก็บ่เห็นแม่หน่อยมื้อนี่
ตาย
นางเอกไงลำบ่ได้เลยประมาณน้ำมัว อ่าสวัสดี ท่านเอาด่วนไปแต่ว่ามื้อนี้ท่านเอาด่วนก็บ่เห็นว่า
ไปไหนแล้ว
ฮะ
สัญญาณบ่มี
โอ้ยขันยันเลยแม่เป็นไง
มวนไหลมวนสุดยอด มาหนึ่งมาแรกหนึ่งมาแรก
พูดนะพูดนะ
ท่านเอาด่วน ทุกมือทุกมือก็เห็นแต่เดี๋ยวทุกมือนี่ก็บ่เห็น
อันเน็ตเน็ตตรงนี้ครับ เน็ตตายครับ อ่ะพี่น้องบอสบอสนี่ยังปลาอีกมาเลย
ต้องถามหาไหม ท่านอุดรไปไหนนั่นบ้านมีช่องเดียวที่ไล่ได้หวัสดีครับ ช่องอื่นไล่บ่ได้เลยนี่แล้วเจ้าใช้เน็ตนี่ยังเจ้าเป็นพี่น้องครับ
แมน ขายเครือขายหยัง
เจ้าเป็นลูกไส้เจ้าของอัน
ดูพี่น้อง
ที่เน็ตบ่
เพิ่งขึ้นบอสบ่กล้าขึ้นขึ้นได้สองนาทีนึงเนี่ย
ผมนำหานี่ถามหาถามแล้วก็แต่ว่าธนดลไปไหนวันนี้คือบ่เห็นว่ะ
ชัดครับ ชัดมา
เอาอีลิสุเทียเห็นเราเนี่ยอยู่แถวนี้เห็นไอ้เราอยู่แถวนี้
โอ้ยว่าชัดมาสั่นบอส
ถามหานี่เซเมน
ชัดชัด ชัดเจน
บ่ได้จุดทูบหายากเลย
บ่กล้าขึ้น
มานั่งอยู่แถวนี้แหละรอ
บ่กล้าขึ้นเน็ตมันบ่ค่อยดี
แม่น ช่องอื่นไล่บ่ได้บ่เลยเอ็ดมินก็ไล่บ่ได้มีแต่เน็ตอยู่พุ่นเดียวเน็ตไฟไฟ
ๆเออ
เออ บัดนี้เขาว่าว่าเน็ตบ่มีบ่นะยังพอบอกว่ามาจะได้มันไล่สดเสยไม่เอา
เออ
เอาชัด